สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ อ้อมก็ได้ตับมาคือเก่านะคะ ก็สิทำคลิปลง คันแม่นเฮ็ดเป็นไปได้ก็สิเฮ็ดคลิปกินจุตับ กินก้อยเนื้อ กินอีหยังประมาณนี้ ก็อาทิตย์ละเทื่อนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะ เป็นไปได้เนาะ คันบ่มี บ่ได้ลงก็สิเป็นคลิปอาหารทั่วๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจอ้อมๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว มื้อนี้อ้อมก็ได้ตับมา 1 กิโลนะคะ มื้อนี้ อันคันเฮาแนมเบิ่งตับก็สิเป็นสีซีดๆ แหน่จักหน่อย เอาใส่ตู้เย็นไว้ ซื้อมามื้อวานเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปนะคะ สีก็สิเปลี่ยนนิดนึง แต่ว่าก็ยังสดนะคะ ที่สีตรงข้างๆ ตรงหม่องขอบๆ นี่นะคะ หม่องหวานๆ นี่ล่ะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดเมื่อแนมเบิ่งเป็นซีดๆ ขึ้นเนาะค่ะเนาะ 1 กิโลนะ สำหรับตับวันนี้เนาะ เฮามาจุตับนำกันจ้า นี่ๆๆๆ อ้อมแช่ไว้ในนี่ คำบักใหญ่ มากินนำกันค่ะ คิดว่าสิกินได้บ่น้อ คำใหญ่ปานนี้ ไหวบ่จ้ะ คำใหญ่ๆ ขอโทษคนที่บ่กินดิบเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยอีหลีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะ ก็เฮ็ดไปตามที่เฮาเฮ็ดนั่นน่ะค่ะเนาะ ไผบ่มักก็เปิดไว้ซื่อๆ ก็ได้ บ่ต้องเบิ่งนะ เปิดถิ่มไว้จนจบก็ได้นะ <laughs> นี่นะ โอ้ย คำใหญ่เติบเลยค่ะนี่ จั่งใดก็ได้จุ่มแจ่ว แจ่วขมๆ ไว้เนาะ แจ่วขมๆ เอา มีผักหยังแหน่ มีต้นหอมต้นหนึ่ง มีผักชีลาว แล้วก็มีผักกาด มีสะระแหน่ สะระแหน่อยู่หม่องนี้เนาะ แล้วก็มีแตงหน่วยหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค โอ้ย เดี๋ยว จัดคำใหญ่ที่สุดที่เคยกินมานะ คำใหญ่ที่สุดนะคะ ที่เคยกินมา สิยำได้บ่ มาค่ะ น้ำลายไหลแล้ว โอ้ยคำใหญ่หลาย <laughs> คำใหญ่หลายก็ต้องปิดปากไว้แล้วเดี๋ยวมันมึงเป็นแบบเต็มปากเต็มคำนะคะ ย่านผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นสินาย <laughs> โอเคนะคะ <coughs> ต่อไป เอาคำน้อยได้บาดนี้เมื่อกี้นี่พอดีได้แช่ไว้แล้วก็เลย กินนะคะ <coughs> เอาคำธรรมดาของคนเฮากัน <coughs> เมื่อกี้บ่ธรรมดา สะระแหน่หอม ตับหวานตับหวาน อ้อมไปซูเปอร์มาร์เก็ต <coughs> ไปซื้อตับหวาน โอ้ยอ้อมสะออน ตับมาถึงก้อนเลยอะตับ อ้อมไปจับเบิ่งเนาะ <coughs> แพ็คหนึ่งน่ะ 4 กิโลกว่าพะนะ ตับอย่างเดียวนะนี่โอ้ยอ้อมกะ โอ้บ่ไหวดอก4 กิโล เป็นเงาเงา <coughs> โอ้ยสมัครพริก กินผักไปนำกินผักไปนำจะได้ย่อยง่ายๆเนาะ อ้อมว่านะกินตับดูหลายก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ตับสด กินดูหลายก็บ่ดี อ้อมก็เลยต้องเฮ็ดคลิปสลับสับเปลี่ยนกันไปนำเนาะค่ะเนาะ สิเป็นคลิป พาออกไปเมืองข้างนอก ไปสวน คลิปเฮ็ดกับข้าว คลิป กินโชว์ แล้วก็ คลิป จุตับ จุเนื้อจั่งซี้ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ วางไว้นี่ แซ่บ ขมขม แจ่วขมจ้ะ แจ่วขม เผ็ดนำ อ้าว ตัดบ่ขาด ตุย ตุยพริกหลายๆ โมมบัดนี้ มื้อนี้อ้อมก็ มาทำคลิปช่วงเช้านะคะ เช้าโพดก็บ่ค่อยหิวปานใดนะ แต่ว่าซื้อตับมาแล้วก็เลยมากินนะ กิน อาจจะกินบ่ได้หลายนะคะมื้อนี้เพราะว่าเป็นบ่ค่อยหิวปานใด อยากกินอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า มันบ่ค่อยหิวปานใดอาจจะเป็น มันแต่เช้านะซุเทื่ออ้อมสิอัดคลิปช่วงบ่ายๆเนาะมื้อนี้ จักโมงอะ ตอนนี้9 โมง ก็แม่นอ้อมกับอัดคลิปช่วงเที่ยงช่วงบ่าย กินได้หลาย มีไผเป็นคือกันบ่จ้ะคัน บางเทื่อคันเฮาบ่กินบ่เคยกินข้าวช่วงเช้าเนี่ยเวลาเฮามากินสิกินบ่ค่อยแซ่บ กินบ่ได้หลาย แดดก็เพิ่งออก น้ำย่อย น้ำย่อยออกจากผัก เปียกเลย แจ่วนี่ข้นดีดีจ้ะ ขมก็ขม กินขมขมแซ่บ ขมขมกับอันนั้น เป็นแจ่วจุนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อสายดิบเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบจ้ะ เวลาก็ไปไวไว อุ้ย มื้อนี้กินบ่ได้หลายปานใดจ้ะ เพราะว่ากินแต่เช้าโพดเนาะ โอ้ย อ้อมเพิ่งรู้เด้นี่ คันเฮามากินช่วงเช้า <coughs> เฮากินได้อยู่ค่ะ เฮากินเฮาแซ่บอยู่ แต่ว่าเฮาสิกินได้บ่หลายเนาะค่ะนะ เพราะว่ามันยังบ่ได้หิวหลายเนาะ ต้องถ่า แบบว่าตั้งแต่เช้ามาบ่กินหยังซี้เนาะ แล้วก็มาฮอดช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แล้วเอามากินเนี่ย สิกินได้หลายกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ คันกินช่วงเช้าแบบนี้ กินบ่ค่อยได้หลายค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอ้อมบ่ได้อัดคลิปช่วงเช้าเนาะ มื้อนี้พอดีมีธุระก็เลยฟ้าวอัดคลิปไว้เนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ ที่มื้อนี้กินบ่ได้หลายเนาะ ก็ตับ 1 กิโลก็กินได้น้อยเดียว เพราะว่าอัดผิดเวลาไปหน่อยเดียว มื้อหน้าอ้อมสิอัดช่วงบ่ายคือเก่า มันจะได้แบบเฮาหิวแล้วก็แซ่บขึ้นมากกว่าเก่าจั่งซี้เนาะ ช่วงเช้านี่ก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ถึงขีดสุดที่ว่าเฮาแบบว่ากินได้หลายเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณพี่คุณน้องทุกๆคนเลยเนาะค่ะเนาะ ที่มากดติดตามให้กำลังแรงใจมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณหลายๆนะ ทุกเม้นทุกไลค์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไป มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ่เจ็บบ่จนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า